ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พศ 2565 นั่นเองซึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีวันนี้ก็น่าจะมีปล่อยหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายจะทำคลิปสั้นให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายอีกคันหนึ่งที่ FC รอนะครับ รอคันนี้เดี๋ยวขอคันนี้ก่อนเพราะว่าเขารอนานมากเลยคันนี้ <laughs> เพิ่งมีรถมาแล้วมาครบแล้วนะทั้งตัว M สีดำนะครับ M สีดำตัวรถของ FC จากบ้านใหม่ที่มาจองเป็นตัวเกรด Z นะครับ Z 4ประตูบอลเงินก็มาแล้วนะครับ Z 4ประตูขาวมุกก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูขาวมุกกันก่อนเพราะว่าคิวนี้ก็รอนานละไปดูกัน ครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นี่เองนะครับที่มีทาง FC ขอมาแหมเมื่อพูดถึง FC นะครับพี่ต่ายก็คิดถึง FC ท่านหนึ่งนะครับก็ของคุณบาสบางน้ำเขียวปกติก็จะมาคอมเมนต์ตลอดหายไปนานมากจนเราคิดว่าหายไปไหน เมื่อวานปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วค่อยชื่นใจหน่อย FC เรายังอยู่ยังติดตามเราอยู่นะโอ้คิดว่าหายไปไหนนะครับใจหายหมดเลยคันนี้นะครับขอมาพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเฮ้ยขอเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาแต่ว่าออโต้มันมาก็คว้ามาถ่ายก่อนละกันนะครับมันก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นเกียร์ออโต้นะถ้าถ่ายผิดก็ขออภัยนะครับ คันนี้ก็คือเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโลไมต์เป็นเกียร์อัตโนมัติราคา 949,000 บาท รวมสีขาวมุกเรียบร้อย กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นโครเมียมหรูหราด้วยโลโก้ของ Isuzu สีโครเมียมนะครับ ส่วนกระจังหน้าของเขาอีกอย่างที่เด่นสุดๆเนี่ยมาพร้อมกับการเคลือบเคฟลามาให้นั่นเอง ใครที่เลือกใช้เกรด Z นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดา แต่ว่าคุณจะได้มาเลยนะครับ คือไฟแบบ Isuzu Vision Bi LED ปรับสูงต่ำได้มากถึง 4 ระดับ แล้วก็ไฟตัดหมอกของมันเนี่ยนะครับยังเป็นหลอด LED ด้วยเปิดแต่ละทีนะโอ้โหสว่างเจิดจ้าอย่าไปเปิดเล่นนะ เดี๋ยวเขาจะด่าเอานะครับระบบความปลอดภัยของมันก็ใช่ย่อยนะครับระบบเบรก ABS ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับระบบออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชันถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่งระบบที่พูดมาทั้งหมดนะครับมันช่วยให้เราขับขี่รถได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเอง ใครที่เลือกใช้เจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สิ่งที่คุณจะได้มาเลยนะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กซ์ขนาดที่ใหญ่มากๆ มันเป็นลายสปอร์ตนะครับหรือหลายๆท่านก็เรียกว่ามันเป็นแม็กลายก้างปลาสีบรอนซ์เงินขนาด 18 นิ้วนั่นเอง มาพร้อมกับน็อตล้อทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แข็งแรงทนทานจานเบรกขนาดใหญ่ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความปลอดภัยแถมยางที่ให้มาเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ พูดง่ายเป็นยางที่ดีมากเลยทีเดียว เบอร์ยางที่ให้มานะครับก็จะเป็น 2655 เอ้ยไม่ใช่ 265 60 18 นะครับก็หน้ายางถือว่าใหญ่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีมากๆเลยทีเดียวกันสะเทือนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นคอยสปริงมีเหล็กกันโค้งมาให้นะครับคันนี้ถึงมันจะเป็นคันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแต่ว่าวงเลี้ยวของมันเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองกลับรถแต่ละทีเนี่ยก็จวดเดียวจวดเดียวนะครับไม่ต้องถอยหน้าถอยหลังบันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยเรียกได้ว่าหล่อมาจากโรงงานกันเลยทีเดียวส่วนกระจกมองข้างของเขานะครับด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแถมยังมีไฟเลี้ยวที่เท่มากๆเลยเวลาที่เราเปิดใช้งานมันเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับจะอยู่ที่กระจกมองข้างทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานั่นเองสัญลักษณ์ของความเป็น Highlander แม่บอกบ่งบอกให้ฉันเป็นขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนะ Highlander นี่ใบปัดน้ำฝนของเขานะครับก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนแบบ built-in เขาจะมีวิธีการยกของเขาต่างหากนะครับนอกจากมันมีความสวยงามเนี่ยมันยังปัดได้เรียบแล้วก็ปัดได้สะอาดมากๆด้วยเสาอากาศจะเป็นเสาอากาศขนาดเล็กหลายๆท่านก็เรียกว่าหางหนูนั่นแหละสายส่วนใครที่รอหางฉลามแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเด้อไม่รู้จะมาตอนไหนสั้นนะครับแต่รับสัญญาณได้ดีมากๆเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ เกรด Z ไม่ว่าจะเป็นแคปไม่ว่าจะเป็น4ประตูสิ่งที่เขาให้มาอย่างหนึ่งพี่ต่ายชอบมากๆก็คือตัวที่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับก็เวลาที่เราล็อกรถด้วยรีโมทต้องเปิดด้วยรีโมทเท่านั้นถ้าไปไขกุญแจตรงนี้นะครับมันก็จะร้องแต้ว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 เลยมันไม่ได้ร้องงี้มันร้องดังกว่านี้มือเปิดของเขานะครับถ้าเป็น4ประตูเนี่ยตัวยกสูงมันจะเป็นโครเมียมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถกระบะขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการใส่กระบะ liner ให้กระบะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับรอยต่อนี่น้อยมากๆเลยลดโอกาสในการเกิดสนิมแถมยังบรรทุกได้เยอะเฮ้ยพึ่ง มันเป็นอะไรกันมาเนี่ยรถ Isuzu ของเราต้องบอกว่าหวานมากๆเลยนะครับผึ้งนี่ตอมทุกวันเลยช่วงนี้รุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่3ไฟเบรกของมันเนี่ยทำหน้าที่ในการส่องสว่างเวลาที่เราเบรกนะครับรถด้านหลังจะได้เห็นเรานะครับแต่ไกลเลยเป็นหลอด LED ตำแหน่งวางอยู่สูงเพราะฉะนั้นเห็นได้แต่ไกลอย่างแน่นอนเลยทีนี้เรามาดูตัวล้อด้านหลังกันบ้างล้อด้านหลังมันก็ใช้เหมือนกันกับด้านหน้านั่นแหละแตกต่างแค่ตัวระบบเบรกเท่านั้นมันจะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกนะครับแล้วก็ลายยางเหมือนกันเลยโอ้โหหน้ายางนี่กว้างถึง265มันให้การสัมผัสพื้นผิวถนนที่เยอะมันจึงมีความปลอดภัยเวลาที่เราวิ่งนั่นเองไม่ว่าจะเบรกหรือจะเข้าโค้งนะครับก็ดีสุดๆกันไปเลยทีเดียวเชสซีขนาดใหญ่ทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันบ้างอีซูของเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างเลยนะครับช่วงล่างดีมากๆนะก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบ ถึงมันจะมีแค่3แผ่นนะครับแต่ว่ามันเป็นเหล็กชนิดพิเศษให้ความยืดหยุ่นตัวที่ดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็การวางตำแหน่งของมันวางไว้บนเพลามาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับช่วยให้นุ่มแล้วก็หนึบนั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีความสูงใต้ท้องรถถึง240มิลลิเมตรเราไปลุยน้ำลุยท่าก็ไม่ต้องห่วงสบายๆชิวๆนะครับโอ้ยางอะไรยางใหม่ๆกันเลยทีเดียวออกไปก็รักษาไว้ให้ดีนะทุกคน <laughs> มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเบรกนะครับไฟท้ายที่เป็น LED ด้านนอกมันจะเป็นเลนส์ใสด้านในมันก็จะมีการรมดำนี่หลอด LED เปิดได้เท่มากๆเลยนะครับหลายๆท่านก็โอ้มันควรจะเป็นหลอด LED ได้ไหมไฟเลี้ยวไม่เป็นไรอันนี้ก็สว่างเห็นเหมือนกันนะครับอันนี้หัวร้านตอบเองแล้วกันเนาะก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายแน่นอนแหละมันเป็นที่ถูกใจหลายๆท่านมากๆเลยสำหรับเจ้ากดกันชนท้ายแบบนี้นะครับบอกออกมาปุ๊บถามว่าถอดได้ไหมถอดได้นะครับต้องหาแผ่นมาปิดนะตัวสัญลักษณ์ของความเป็นเกรด Z นะครับอันนี้ก็มาพร้อมกับตัวหนังสือที่มันเป็นโครเมียมนั่นเองมือเปิดท้ายมาพร้อมกับมือเปิดท้ายที่เป็นโครเมียมนะครับแถมมันยังมีกล้องมองหลังช่วยให้เราถอยจอดได้แบบสบายแล้วก็สะดวกอีกด้วยเปิดก็เปิดง่ายมากๆนะครับตัวช่วยผ่อนแรงไม่ต้องเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กที่มีความเหนียวสูงนะครับมันไม่ได้หนักอะไรคือเป็นเหล็กชนิดพิเศษของเรานั่นแหละไปดูด้านในกัน ไปแล้วก็ตอนนี้เราก็เปิดประตูรับทรัพย์กันแล้วเราไปชะเง้อดูภายในของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีขาวมุกโดโลไมต์ราคา 949,000 บาทกันเลยดีกว่าเริ่มจากแผงประตูด้านหลังนะครับโดยปกติเราก็ต้องเข้าประตูหลังก่อนอยู่แล้วนะมาดูกันมาเริ่มส่องกันนะครับตัวล็อกเด็กก็มีมาให้แล้วทีนี้เราสังเกตดูไหมว่าตัวแผงประตูของมันเนี่ยจะออกไปในโทนสีดำทั้งหมดเลยมันก็ให้ความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวบุนุ่มก็มีมาให้นะครับเป็นบุนุ่มด้วยหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ Piano Black ที่ใส่ขวดน้ำนะครับมีมาให้ทุกประตูเลยนะครับก็ใส่ได้จุสุดถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวเกรด Z เขาจะมีลำโพงขนาดใหญ่มาให้ตรงประตูทั้ง 4 บานลำโพงรวมสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 8 ตัวด้วยกันโอ้สุดยอดจริงๆแล้วที่ชอบสุดๆนะก่อนจะเข้าไปนะครับ มันจะมีเจ้ามือจับตรงนี้นะครับอยู่ตรงเสากลางมันช่วยให้เราเข้าไปภายในได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ง่ายมากๆเพียงแค่เหยียบบันไดแล้วก็จับตัวนี้ก็เข้าไปภายในได้แล้วนั่นเองเข้ามาถึงนะครับเราก็จะมาเจอเจ้าตัวพรมสีดำแต่เดี๋ยวเราจะมียางปูมาให้ที่เขาเรียกว่าที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ก็มีมาให้แอร์ด้านหลังก็เรียกได้ว่าเย็นจากด้านหน้าสู่ด้านหลังได้อย่างแท้จริงเพราะมันมีแอร์หลังมาให้ด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวจุดยึดสัมภาระมันรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง4กิโลเลยทีเดียวแล้วก็มือจับนะครับนอกจากมันมีตรงเสาประตูด้านข้างนะครับด้านบนมันก็มีมาให้มีให้ทั้ง4ตัวเลยนะครับก็มาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่มันเป็นเจ้าตัวสีเทานั่นเองไฟส่องสว่างตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าตัดมาภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ยมันออกแบบให้มีความกว้างนั่งได้สะดวกสบายไม่ว่าคุณจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับรถเก๋งขนาดใหญ่ก็ไม่เขาเรียกว่าเจ้าตัวนี้มันก็ไม่แพ้เลยทีเดียวมันนั่งได้สบายเหมือนรถเก๋งนั่นแหละเมื่อสรุปแล้วนะมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังนะครับเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะ สีดำเดินด้วยด้ายสีเทา เนี่ย ระแวงอ่ะต่อกันนะครับทีนี้นะครับเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวหมอนรองศีรษะมากถึงนะครับ3ตัวด้วยกันเพราะมันนั่งได้3คนนั่นเองเข็มขัดนิรภัยมันก็มีมาให้3จุดตรงนี้เฮ้ยมันมีบุนุ่มมาให้ด้วยแล้วก็เป็นที่พักแขนด้วยนั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเอาปิดเข้าไปคืนเดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ที่เดิมนะครับพวกพลาสติกพวกอะไรที่เราเลือกออกมาเราก็จะใส่ไว้เข้าคืนด้านหน้านะครับแผงประตูก็จะมีการบุนุ่มมาให้เช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างมันก็จะเหมือนประตูหลังอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าทีนี้มันจะแตกต่างตรงที่ว่า ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยมันสามารถควบคุมกระจกได้ทุกบานเลยนะครับก็มันเป็นศูนย์รวมนั่นเองแล้วทีนี้ตัดมาที่เบาะนะครับตัวเกรด Z คันนี้เขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับลายสปอร์ตใหม่เลยนี่ก็เรียกได้ว่าน่านั่งมากๆเลยเดียวทรงของเบาะเองเนี่ยมันออกแบบให้มีการกระชับนะครับนั่งได้เขาเรียกว่ากระชับกับสรีระของผู้ขับขี่มากๆพูดง่ายมันมีปีกขนาดใหญ่ตรงนี้แหละนี่เวลาเรานั่งมันก็กระชับหลังเราถูกต้องไหมแล้วที่สำคัญมันมีเทคโนโลยี Coolmax ด้วยนะเวลาเรานั่งมันก็ไม่ร้อนนั่นเองแล้วทีนี้นะครับยังไม่พอค่ะยังไม่พอนะมันมีตัวเทคโนโลยีดูดซับแรงสั่นสะเทือนตรงก้นของเราเนี่ยเวลาตกหลุมก้นเรามันก็ไม่สะเทือนมากมันมีเทคโนโลยีช่วยนะครับมันทำให้เรานั่งแล้วนุ่มสบายนั่นเองที่สำคัญ สามารถปรับระดับได้นะครับสูงต่ำก็ปรับได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ปรับได้นะครับแล้วก็กุญแจของเขามาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วก็มี Immobilizer ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยลดการโจรกรรมรถของเรานั่นเองนี่เวลาเข้าง่ายมากนะถือมือจับไม้กันสั่นไม้หนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งก็จับตรงนี้เหยียบบันไดข้างเข้าไปโอ้โหเรียกว่าอีซูเราออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายจริงๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็สามารถใช้งานรถคันนี้แบบง่ายๆแต่ขับรถก็ขับไปนะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ตั้งใจขับรถไป <laughs> นะอันนี้มันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว Cruise Control ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยได้นะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดทำให้เราไม่เมื่อยเท้านั่นเองอันนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัวเทคโนโลยีเขาเรียกว่า multifunction ไหมมันสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้อะนะครับพวงมาลัยปรับระดับได้ เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูตัวนี้นะมันจะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆได้แบบครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยและที่สำคัญมันสามารถปรับระดับแสงได้ด้วยนะเอาตัวนี้นะครับมีการบุนุ่มมาให้นะสำหรับเจ้าตัวเกรด Z เทคโนโลยีนะครับความบันเทิงเนี่ย จอใหญ่มากถึง 7 นิ้วเลยทีเดียวรองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับตระกูล Android ตระกูล iOS รับได้นะครับมีกล้องมองหลังให้แอร์ออกแบบให้มีความหรูหรามาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับอันนี้ก็เจ้าตัวเกียร์นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมกับโหมด Lifttronic สามารถเข้าเสมือนเกียร์ธรรมดาได้โยกโยกเอาเลยไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะครับอยากเข้าก็เข้าไปเลยนะก็ความเร็วไม่ได้จำกัดนะครับอยากเข้าก็ตอนไหนก็เข้าได้เลยนะตัวเกียร์ธรรมดาหลายๆท่านถามมาฐานเกียร์หรูหรากันสุดๆนะครับด้วยสีดำ Piano Black หรือว่าดำเงานั่นเองเอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้าง เขาเริ่มก่อสร้างกันถนนอีกแล้วนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวเกรด Z คันนี้ไม่มีเครื่อง 3,000 ให้เลือกนะมันจะเป็นเครื่อง 1,900 ซีซีแต่ว่าเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าแรงม้ามันสูงสุดเนี่ยถึง 150 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าขับเร็วก็ขับไปเลยนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ถึง 350 นิวตันเมตรนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีอีกด้วยนะอ้าวก็จบละ ได้ถ่ายรูปลงเพจจะ7 โมงวันนี้เวียนเช็ดรถด้วยขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ